เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของช่วงกว้างการติดไฟนะครับ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับสัดส่วนการผสมของเชื้อเพลิง ซึ่งอยู่ในรูปของแก๊สที่เข้าผสมกับออกซิเจนในตู้นี้สัดส่วนโดยปริมาตร มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรคำว่าเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรก็หมายถึงถ้ามีเชื้อเพลิงอยู่หนึ่งส่วนก็มีอากาศอยู่เก้าสิบเก้าส่วนผสมอยู่ในปริมาตรของตู้นี้ ถ้ามีเชื้อเพลิงสองส่วนก็หมายความว่ามีอากาศอยู่เก้าสิบแปดส่วนผสมอยู่ใน ปริมาตรของตู้นี้นะครับ ก็เรามาเริ่ม ทดลองให้ดูกันเลยดีกว่าว่า แก๊สจะมีสัดส่วนการติดไฟอย่างไรบ้าง
ตรงนี้ถึงจะแรง
อันนี้พี่จะปล่อยแก๊สเข้าไปในตู้นะครับโดยสัดส่วน
โจนะกำบัง
ก็ลอง spark ดูใหม่
เออ
จะสังเกตว่ามีเชื้อเพลิงอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ผสมกับอากาศ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปริมาตรของตู้นี้ แล้วก็พอพี่ เริ่มไพลอตนะครับ จุดติดขึ้นปั๊บก็จะเริ่มติดไฟได้ จุดแรกที่เริ่มติดไฟเราเรียกว่าจุด LEL Lower Explosive Limit หรือว่า แอล เอฟ แอล Lower Flammable Limit เดี๋ยวพี่จะเริ่มปล่อยแก๊ส เข้ามาผสมกับอากาศในตู้นี้ให้มากยิ่งขึ้น เราจะสังเกตได้ว่าแก๊สหุงต้มเริ่มติดไฟที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าใช้แก๊สสองส่วนอากาศ เก้าสิบแปด ส่วนผสมกัน แล้วก็เมื่อมีพลังงานความร้อนเกิดขึ้นก็จะเริ่มติดไฟได้ โอเค สังเกตต่อนะครับ เดี๋ยว พี่จะเปิดแก๊ส เข้าไปในตู้นี้ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สักช่วงนี้ลองสังเกตดูว่า ความแตกต่างระหว่างจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองแตกต่างกันอย่างไร ตอนนี้พี่ปล่อยเชื้อเพลิงไปประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวพี่จะลอง จุด spark ดู ลองสังเกตดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ จะสังเกตว่าจุดนี้ พลังงานเกิดขึ้นรุนแรงมากกว่าจุดที่หนึ่งนะครับ ก็คือมีเปลวไฟที่รุนแรงขึ้น ถ้าสังเกตได้ดีเปลวไฟจะออกเป็นสีม่วงๆ พลังงานเปลวไฟที่เราเห็นระหว่างจุดที่หนึ่งจะเห็นเปลวไฟออกเป็นสีออกฟ้าๆนะครับ สีน้ำเงิน แต่จุดนี้เราจะเห็นเปลวไฟออกมาเป็นสีม่วง แสดงว่าจุดที่สองนี้พลังงานสูงกว่าจุดที่หนึ่งนะครับ ตามสเปกตรัมที่เรามองเห็นด้วยสายตาคือม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแล้วก็แดง พลังงานสีแดงคือพลังงานที่ต่ำที่สุด พลังงานสีม่วงก็ถือว่าเป็นพลังงานที่สูงนะครับ คราวนี้พี่จะเปิดแก๊สเพิ่มขึ้นไปอีก ให้สูงขึ้นไปกว่าเดิม สังเกตดูนะครับ คราวนี้พี่จะเปิดแก๊สไปประมาณ เอาสักถึงเลขเจ็ดเลยนะครับ ประมาณเลขเจ็ดสังเกตดูว่า ข้อแตกต่างเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อันนี้พี่เปิดแก๊สประมาณที่ หกกว่าเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สังเกตดูนะครับว่าถ้าพี่ จุดประกายไฟขึ้นอีกครั้งหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น ก็ยังแรงอยู่นะครับยังแรงอยู่ จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปอีก ข้อแตกต่างเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ให้สังเกตการลุกไหม้นะครับ ให้สังเกตการลุกไหม้ ให้สังเกตการลุกไหม้นะครับ ให้สังเกตการลุกไหม้ เดี๋ยวพี่จะเพิ่มปริมาณของแก๊สหุงต้มให้สูงขึ้นไปกว่าเดิมอีก จากเมื่อกี้ที่พี่เปิดแก๊สไปที่ ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปิดเปิดไปถึงประมาณ ให้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะครับ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ายังยังยัง
คราวนี้พี่ลองสตาร์ทดูใหม่นะครับลองสังเกตดูว่าจะติดไหมคราวนี้
ไม่แน่อาจจะเป็นรูปเมื่อวานก็ได้ แต่ว่าควัน
สังเกตว่าถ้าแก๊สหุงต้มมีปริมาณประมาณ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ผสมกับอากาศหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ จะไม่ติดไฟแล้วแสดงว่าแก๊สหุงต้มเนี่ยต้องใช้ปริมาณของออกซิเจนในอากาศสูงมากจึงจะทำให้เกิดปฏิกิริยาแล้วก็ลุกไหม้ขึ้นได้ทั้งที่มีความร้อน จากประกายไฟอยู่เท่าเดิมนะครับแต่จะไม่ติดไฟคราวนี้เดี๋ยวแวนเปิดหน้าต่าง การเปิดหน้าต่างก็จะเป็นการทำให้ออกซิเจนนี้แพร่เข้ามาด้านในตู้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะทำให้ สัดส่วน ของแก๊สนะครับกับอากาศผสมเริ่มได้สัดส่วนมากยิ่งขึ้นก็เหมือนกับคล้ายๆกับว่า เริ่มถอยหลังในการผสมให้มากยิ่งขึ้นสังเกตดูนะครับลองกดประกายไฟ ไฟ ไฟ ทางนี้ก็จะเกิดการระเบิดเกิดขึ้น ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในอาคารเราเรียกว่า black draft ซึ่งหมายความว่า เป็นลักษณะที่มีออกซิเจนต่ำแต่มีความร้อนสูงและในขณะเดียวกันถ้านักดับเพลิงไปเปิดอากาศหรือเปิดประตูเข้ามาแล้วก็ จะเกิดการผสมอย่างได้สัดส่วนแล้วก็เกิดการระเบิดขึ้นมาได้ซึ่งเป็นอันตรายของไฟในอาคารอย่างหนึ่ง เดี๋ยวครั้งนี้ก็ จะอธิบายให้เห็นถึงความร้อนนะครับ สังเกตว่า ครั้งนี้ถ้าไม่เปิดหน้าต่าง ถ้าไม่เปิดหน้าต่างก็จะไม่ ติดนะครับจะไม่ติดแต่ครั้งนี้พี่จะไม่เปิดหน้าต่าง แต่พี่จะทำให้ติด ลองสังเกตดูว่ามันแตกต่างอย่างไรทำให้ติดอย่างไรก็คือพี่จะเพิ่มความร้อน ลองสังเกตดูที่ เมื่อกี้นะครับความร้อนแหล่งพลังงานความร้อนตรงนี้ก็คือพี่ใช้พลังงานความร้อนจากแค่ จากแมกเนติก ของไฟฟ้าเท่านั้นเองคล้ายๆกับเวลาเราไปกดสวิตช์ในอาคารถูกไหมครับก็สามารถ เกิดการเผาไหม้ตู้มขึ้นมาได้ แต่ถ้าแก๊สที่อยู่ในถัง หรือ ในพื้นที่ที่ไม่มีออกซิเจนอยู่มันก็จะไม่ติดคล้ายๆกับว่า ตรงนี้แก๊สไม่ติดไฟแล้วเนื่องจากมีแก๊สเยอะไปนั่นเองหรือพูดง่ายๆว่ามีเชื้อเพลิงสูงไป คราวนี้พี่จะเพิ่มความร้อน จุดเผาไหม้นี้ให้สูงขึ้นโดยการ เอากล่อง นะครับกล่องไปครอบข้างใน เหมือนเดิมกับครั้งก่อน แต่ครั้งนี้ ความแตกต่างคือพี่จะให้ความร้อนที่สูงขึ้นภายในกล่องนี้นะครับ เอาซูมเข้าไปข้างในดูให้เห็นไฟฟ้าพลังงานความร้อน ครั้งก่อนเราใช้พลังงานไฟฟ้าแค่เล็กน้อยจากจุดนี้เท่านั้นเองก็จะไม่ติดแต่ครั้งนี้ที่จะให้แก๊สเนี่ยค่อยๆไหลเข้าไปในกล่องนี้ แล้วก็เกิดการเผาไหม้เพื่อให้เกิดความร้อนสูงขึ้นภายในกล่อง ลองสังเกตดูว่าถ้ามีความร้อนสูงขึ้นภายในกล่อง ไฟก็จะสามารถเผาไหม้ภายนอกนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งปกติข้างนอกนี้ลุกไหม้ไม่ได้เพราะว่ามีออกซิเจนต่ำแต่ถ้ามีความร้อนสูงขึ้น เชื้อเพลิงก็ยังคงเผาไหม้ได้อยู่ เปรียบเทียบกับคล้ายๆกับว่าถ้าแก๊สที่อยู่ในถังไม่มีอากาศ แต่ถ้าเกิดแรงอัดหรือว่าเกิดความร้อนพลังงานที่สูงมหาศาลเนี่ยก็จะก่อให้เกิดการเผาไหม้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นไปตามสัดส่วนหรือว่าองค์ประกอบของไฟคือเชื้อเพลิงความร้อนและออกซิเจน สังเกตนะครับคราวนี้ที่จะเปิด ความเข้มข้นของแก๊สเข้าไป พอความ ความเข้มข้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ spark ตรงนี้นะครับ เพื่อ จะให้มันลุกติดจากข้างใน อันนี้เกินนะครับที่จะปัด spark ดู สังเกตจากการลุกไหม้จากข้างในนะครับ ทางนี้ยังลุกไหม้ได้อยู่ นะเพราะว่าความร้อน สูงขึ้นแต่มาจากภายในกล่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทว่าถังแก๊สจะไม่ระเบิด ถ้าเราทุ่มกลิ้งหรือกระแทกตามข้อจำกัดคือข้อห้าม หรือเคสอะไรก็ตามที่มีความร้อนสูงนะครับ ช่วงกว้างการติดไฟจะเปลี่ยนไป จริงอยู่ว่าแก๊สหุงต้มตามการทดลอง แก๊สจะเริ่มถึงจุดไม่ติดไฟที่ประมาณ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เราคิดว่าแก๊สไม่ติดไฟแต่เราก็ไปกลิ้งไปกระแทกหรือเพิ่มความร้อนให้กับถังแก๊สหรือว่า เชื้อเพลิงต่างๆก็จะเกิดแบบปรากฏการณ์นี้ได้ โอเค